สวัสดีชาวคณิตศาสตร์ครูคณิตศาสตร์ลูกๆหลานๆวันนี้ครูจะมาคุยให้ฟังเรื่องสื่อดิจิตัล สร้างจาก โปรแกรม GeoGebra นะ สื่อพวกนี้เมื่อทำเป็นชิ้นงานเราจะเรียกว่า Applet เหมือนแอปนะ แล้วใส่ LET Applet มันเป็นชื่อเรียก ของคนที่พัฒนาโปรแกรมนี้ขึ้นมาว่าเป็นชิ้นงาน เหมือนเป็นไฟล์เอกสารแหละแต่มันสามารถที่จะเป็น ตั้งโจทย์ได้มากมายอันนี้ครูทำเป็นรูป เว็บเพจ HTML ไปลงในเครื่องที่ไม่มี GeoGebra ก็สามารถเปิดได้นะแต่ต้องติด อินเทอร์เน็ตนะ ใส่อินเทอร์เน็ตแล้วเป็นคลิกปั๊บมันก็จะมาให้เลยเป็นรูปอย่างนี้อันนี้เป็นรูปหารสั้นอันนี้ทำเองนะครับ ทำเองแต่ว่าเครื่องมือคือ GeoGebra มันไม่มีเครื่องมือช่วยหรอกเราต้องมาเขียนสคริปต์อย่าง เครื่องหมายขั้นพันเนี่ยก็ต้องสร้างเองสร้างจากสคริปต์เองนะมันไม่มีในโปรแกรม หรือใครมีก็บอกให้คุณหน่อยครูไม่รู้ตรงนั้นนะก็มาเขียนสคริปต์เอาเองว่าถ้าเป็น4หลักจะมีคอมมาตรงนี้นะ แล้วก็ ทำเป็นเลขไทยก็ต้องเขียนสคริปต์เอาเอง นะทำเป็นเลขไทยก็ต้องเขียนสคริปต์เอาเอง ก็ คือพอดีว่า หมกมุ่นอยู่กับตรงจุดนี้มานานเลยทำได้ทั้งแฟลชแล้วก็ทั้งโปรแกรม GeoGebra นะเวลาตั้งโจทย์มันจะมีเลขนี้แล้วก็วิธีทำเอาวิธีการใช้งานก็ดูนะไม่ยากหรอกหาร6หาร6ได้1ก็เอาผลลัพธ์ใส่ตรงนี้นะครับ วิธีทำ คลิกนี่ ขั้น step ทำอย่างนี้ก็ได้6หาร6ได้1เอา1คูณ6ได้6ใส่ตรงนี้ ใส่ตรง6ไงใส่6 1เอาผลลัพธ์ใส่ข้างบนใต้ตัวตั้ง6ลบ6ได้0นะก็ใส่หน้า5แต่มันไม่มีผลลัพธ์นะ6หาร5ได้0ตัวต่อที่2นะ6หาร5ได้0 6คูณ0ได้0ใส่ใต้5เนี่ย5ลบ0ได้0เอ้ยได้5ใส่ตรงหน้า8เป็น58ใช่ไหม6 7 42 6 8 48 6 9 54ได้9ครั้งได้54ตรงนี้ นะ54ลบ58ก็ได้4ครั้ง4ครั้งก็ไปใส่หน้า8นี่6 8 48ก็ได้อย่างนี้6 8 48อันนี้ก็ได้เศษ0นะ ไล่ไปเรื่อยนี่ก็ตอบ1098นะเห็นไหม เลขอย่างนี้มันไม่มีใน GeoGebra เราต้องเขียนสคริปต์เอาเอง นะครับสนใจครูจะสอนให้ปิดเทอม นะครับทุกอย่างมีต้นทุนนะครูจะไปสอนให้ฟรีครูก็ไม่ใช่หน่วยงานราชการบอกตรงๆเกษียณแล้วเกือบ10 ปีแล้ว ก็สนุกกับตรงนี้ถ้าเรามีความรู้ตรงนี้ตอนเกษียณไปเราก็มีอะไรทำสนุกสนาน ครูไม่เบื่อเลยนะ ทำได้ทั้งสองโปรแกรม ถนัดทำได้หมดอ่ะ ถ้าต้องฝึกฝนนานหน่อยฝึกแต่ตอนนี้ก็จะเป็นเกษียณก็จะมีงานอะไรทำ นะครับ เอา 8,891 หารด้วย7มาและตั้งเอา7ตั้งข้างหน้าเอาผลลัพธ์ตั้งข้างในเอา7หาร8หลักที่1หลักแรก หลักพัน7หาร8ได้1ครั้งใส่นี้7คูณ1ได้7ใส่ตรงนี้ วิธีการเนี่ยแล้วแต่นะทำยังไงก็ได้ให้มันได้ผลลัพธ์ถูกต้อง8ลบ7ได้1ใส่หน้า8 7 2 14ใส่2 2คูณ7ได้14ใส่ตรงนี้18ลบ14ได้4ใส่หน้า9 49หารได้7ครั้ง7คูณ7ได้49ลบได้0 0ไม่มีไม่ต้องใส่หน้า1เอา7หาร1ได้0ครั้งเอา0คูณ7ได้0ลบกันเหลือเศษ1ก็ตอบโอเคไหม นะโอเคนะครับน่าสนใจนะ ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน